สบายดีพี่น้อง พบกันตอนเที่ยงพี่น้อง หลังจากขึ้นมาจากนาไร่นาหน้า
สวัสดีพี่น้อง
เขาคั่วแกงหน่อไม้
ลูกขลุกอยู่ ยิ้วเข่าตาลายเลยเด่น
วัดตัวเตียดตัวเตียด
แกงหน่อไม้พี่น้องเลยเอาหน่อไม้ในกอมาแกง มาเด้อแม่อ้อนมาเด้อ แกงหน่อไม้ใส่ผักกระแยงพี่น้องเลย คิดอยากหลายมื้อเลยค่ะผมมีเวลา กินแล้วก็
เฮาซับมาก็บ่มีไผแกงให้จนแห้ง
กินแล้วผ้าผ้าลงไปลกกะต่อ
เฮาซับมาบ่มีไผแกงให้กินเฮาก็
แทบบ่แทบบ่มีเวลาว่างเลยพี่น้องเอ้ย
ชอบไหมยังสะ
เฮาก็คิดว่าอีแม่สิแกงให้กิน
เมื่อละบ่ละโชคเอ้ย แกงหน่อไม้ ฮักเอาในกอไข่ไหนแต่มีในกอ
ไปก็คือบ่ได้บัด
โอเค แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ห่วย เป็นยังบ้านี่ ตอนนี้กำลังสิพากันลงมือหิวข้าวแห้งใส่ซองติ๊บนะครับ
น้ำอ้อยนางนางข้างหน้าก็
อืมอย่างนี้ ไป
โอ้แกงใหม่หลาย เออใหม่เด้อ
แกงใหม่สังไทยบอกมันคือ
อันนี้
หน่อไม้สังไพ
น้องไม่
หน่อไม้เลี้ยงน้อง
น้องสาวไฟน้ำ
เออหน่อไม้เลี้ยงน้อง
เลี้ยงน้องอันหน่อเดียวนี่
ไปยักขาลูก
มันบ่มี เลี้ยงน้อง นี่แกงหน่อไม้
งัดโธ่ ปุ่นบอก บอกกับโอเด้ปุ่น
เอาตัวนี้แหละ
กินข้าวกินข้าว
ข่าวก่อน
ยักขาลูกยักขา
บ่มีเฮ็ดบ่มีเฮ็ดนั่นนั่นนั่น
โอ้ย
ถ้าใจเขาอยากนอนนอน
มาดอนมาเข้าเข้า
นอนแมว
เอาอย่าไปหมอนะ
เอาตัวนี้แหละกินข้าวก่อน
เอาอย่าไปหมอเออ
กินข้าวก่อน
มามา แกงหน่อไม้อันพอ
น่ะ เนาะ
เข้าเข้าเข้า
พายุเลยจ้ะ
กินข้าวยุนอน ให้ขึ้นมาแล้วจังหวะอยากย่างขึ้นมาผู้เดียวนะงงงง ที่เหมือนอยากนอนที่เหมือน
ไปของอ้ายเลย
ฮะ
อ้าว เอาบ่ให้ลูกดอม
โอ้ย
สวัสดีพี่น้องเขาเขาเขา
จะเม็ดซาดบ่เห็นลูกชายตัวเองย่างย่องตัวน้อยใครละบ่
บ่ ก็เขาบอกเจอ
อืม
ลงมาพี่น้องเอ้ย ลงหาลงหลัง
ใช่ข่าวได้นี่
ข้างในเขาก็โอ้ย
นะกินกินกิน
เดี๋ยวโฮมเขาก็เจอ
หุงขนาดลืมทุกคนบ่เบิ่งฟักมัน มันบ่ทันได้สุกไปดิพี่น้องกินข้าวเด้อ
นี่งั้นขอเจอไม้เทียมก็เทียม
ตอนเที่ยง คนบ่หลายหาอ้วนหมูมากินแกง
ถ้าใจพออย่างนอนกินนะ
เฮ้ย คือว่าอย่างเงี้ย
เจ็บจัง
ไม่ได้เจ็บ
เจ็บหลัง
อ้าวมันสุกละ
ปล่อยไปเจ็บแล้ว
ด้านนี้
ด้านหน้าแหละมันเจ็บ
ไปยัง
ตั้งหน้ากับบริเจ็บ
มันจะเจ็บเลยนาน
บอกเก่ายังว่าหนังแล้ว
ร้อนหลังคือว่าเนาะ
มันแรงเต้นว่าขอกินอยู่เอง
แกงยังหั่นน่ะ
หน่อไม้ มันก็แค่โอ้ย
มีเวลา
ไปหุงเขามา
โอ้
เอาแต่กระทัดจงจงแต่
หุงเขามาก็เหี่ยงเลย ก็เหี่ยงก็ใช้เขา
อืม
เขา
เขามันแข็งเขามันจะแข็ง
แน่น่ะ
เขาแข็ง
นี่เขา
ถ้าก็เลยกินยังบักเลย
เขาอย่างเงี้ย
คำ
แป๊ะ
คือเขาเขา
เขา
เป็นสองคำเลยเอาแค่เนี่ยเขาเลยมากินมันเกิด
แข็งเลยนะ
แม่ มันก็คืออยู่อ่ะ
คือเป็นภาษาได้ได้
แล้วก็เปลี่ยนไป
อืม เขาเขาแพ้มันเจ้าคือไอ้กองพ่อมัน หาชิบกว่าพัน มาใส่ เอาใส่ทั้งจิ๊บเขา
มันจังห่อ
มันจังมาแข็ง เขาก็เอา ถึงจะเมื่อยๆกินเขาแกงหน่อไม้
อืม
ใส่เนาะ
มีปวดขา
ก่อนก็บุกไปหาหม
บ่มีใครไปหาเลยมึง
ลูกกาวจำนาแรงนี่แหละก็มันไป
ประมาณหาไปสู่
เฮ็ดน้ำมองหกมันก็
เจ้าว่าออกออกมาเจ้า
เขาได้พวกเจ็ดออก
โลกมันเบิดละ
หมูเดียวแล้วไง
อืม
ไม่เห็นไข่เห็ดละโงกนะ
พระโอ้
ส่วนมากนะฮะตอนคำได้
ไข่เห็ดละโงกถ้าไปเห็นในพวกขาวอันนี้อันคอยห้องนะ
อืม
เจ็ดเป็ดเจ็ดเป็ดไข่ จุ่มจุ่มอยู่ในเหงา
ตอนคำมันออกเพิ่มเยอะ
ยายบ่อยู่บ่ได้กินแกงเฮ็ดละ
ตื่นไป
ไม่ใช่
มันตื่นแต่เช้าไปหา
ไปหาผัด ผัดยาก บ่อยู่
ไม่เถอะนะแบบทำ
ไม่ได้แกง
ถึงว่าไอ้นี่ไอ้นี่ก็ออก หน่อยมาบ้าน
ไปไปหาเนาะ
ทอดมาบ้าน
ไปหาพระเทียน
เขาเราไปหาบ่ายสองไปสามไปมา
ไป
เขาบ่ได้ถูหาให้
ก็
อืม
เผิงมา ไอ้กองเขาบ่ได้เพราะเขาดอก
อืม
คนจะตำกัน
คนหลาย
ให้เผิงนั้นมันอยากดำเขาบ่เห็น
แล้วพร้อมดิ
โอ้ย เขาหาเอาไปเลยแหละปลานี้นะ เขารู้จักว่ามันออก
ก็อยากให้ถึง
พอในใจเขาบอกให้เผิงบ่แสบตัว
อืม ยังกะแหะมันคันมันมี เดี๋ยวไปหาหมอลายเนาะ เอาเป็นหาบเขาจะเอาเป็นหาบ
ป่าทั้งไปหาหลด เด็กทั้งป่าเนี่ย
บ้านของคนโน้น เขาจะเอาเห็ดถั่วเขาจะเอาที่มากิน
อืมเอาไว้
เราสองก็บอกให้อามาส่งเฮ็ดนะ
แล้วเขาจะไปดำนา เงา
อ๋อตัวอ่อนสิแล้วแล้วตรงนึง
กินเงา แบบหนึ่งเงา
แล้วตรงนึงล่ะ
อาเป็นแบบพัก
ใครนึกกล้าเรือไปดำกับป้าก่อนซื้อน้องกันเนี่ย เราเป็นหมอ
อืม
ลายอีอีร้อยนะ
เกิดมันก็คือเกิดคู่คู่
เนี่ย
เลือกมัน เขาบ่ใส่เกิบมันเหยียบบ่ได้ดอก
มือที่
มันกินก๋วยยำ
อืม
ตรงมืออีก
ก่อนมันคนเกาะ
เขาไปไหนง่วนให้พ่อผู้น้อง
มันเนาะน้ำมันขึ้นบ่
อืม
อืมน่ะน่ะให้กุ๊กพริกในกุ๊กดอก
อืม
แหละๆนี่น่ะเขาเก็บขึ้นในขนาด
หาของเก่า
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดี
น้อง